หมอคนนี้กำลังรักษาตาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่แต่แล้วเขาก็แอบกดสวิตช์ลับอันหนึ่งลำแสงสว่างจ้าพุ่งเข้าใส่ดวงตาของเด็กคนนั้นน้ำตาที่ไหลออกมาถูกดูดผ่านท่อเล็กๆลงไปเก็บในขวดแก้วทีละหยดจนกว่าเด็กจะหมดแรงและทนไม่ไหวหมอถึงยอมปิดเครื่องจากนั้นเขาก็ถอยมายืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมยื่นลูกอมให้เด็กอย่างหน้าตาเฉยเด็กน้อยยิ้มให้เหมือนเทวดาตัวน้อยแต่หมอกลับต้องพยายามกลั้นความคิดต่ำช้าของตัวเองไว้พอเด็กเดินออกไปหมอก็รีบเข้าไปในห้องลับเขาหยิบขวดน้ำตาขึ้นมาแล้วหยอดสองสามหยดลงในตาของตัวเองทันทีที่น้ำตาสัมผัสดวงตาหมอก็มองเห็นโลกผ่านสายตาของเด็กคนนั้นสิ่งที่เธอทำไว้ทั้งหมดตอนนี้หมอกลับได้เห็นด้วยตัวเองความลับใดๆของเด็กคนนั้นไม่มีอะไรซ่อนจากเขาได้อีกก่อนหน้านี้หมอเคยใช้เครื่องชั่วร้ายนี้เสพความทรงจำและประสบการณ์ของเด็กผู้หญิงหลายคนมาแล้วเขาพิมพ์ชื่อของเด็กคนนั้นเก็บไว้เพื่อจะกลับมาดูใหม่ในตอนกลางคืนไม่นานก็มีผู้หญิงอีกคนเข้ามาตรวจสายตาแต่ทันทีที่หมอถอดแว่นของเธอออกเขาก็ต้องชะงักใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำเขียวคล้ำหมอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองผู้หญิงที่เขาเคยเอาไปเพ้อฝันในหัวกลับเจ็บปวดและพังยับขนาดนี้แต่เขาก็ยังคงวางอุปกรณ์เดิมบนใบหน้าเธอและลอบเปิดเครื่องอีกครั้งน้ำตาของเธอถูกรวบรวมอย่างรวดเร็วหมอแทบอดใจรอไม่ไหวพอเขาหยอดน้ำตาลงบนดวงตาภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความโกรธและปีศาจที่ซ่อนอยู่ของเขาก็พุ่งขึ้นมาหมอรู้สึกถึงความทรมานนั้นเต็มๆจากนั้นหมอก็โทรไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้นเอาข้ออ้างปลอมๆหลอกล่อให้สามีของเธอมาหาเมื่อสามีมาถึงหมอก็เปิดตู้หยิบขวดน้ำตาที่น่ากลัวที่สุดออกมาสามขวดแล้วผสมเข้าด้วยกันถ้าผู้ชายคนนั้นชอบใช้ความรุนแรงหมอก็เตรียมจะให้เขาเห็นสิ่งที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าตอนแรกผู้ชายคิดว่าเป็นการตรวจตาปกติเขาไม่เข้าใจสายตาเยือกเย็นและเงียบงันของหมอจนกระทั่งหมอถามว่าเคยรักภรรยาของตัวเองบ้างไหมเขาถึงเริ่มเอะใจแต่ก็สายเกินไปแล้วก๊าซจากเครื่องปล่อยออกมาภาพน่าสยดสยองฉายลงในดวงตาเขาเขาอาเจียนไม่หยุดตลอดหนึ่งชั่วโมงแต่ภาพทั้งหมดถูกจารึกลงในสมองอย่างถาวรเมื่อกลับถึงบ้านเขาแทบไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปพอเปิดประตูเขาก็เกิดภาพหลอนความกลัวทำให้เขาฉี่ราดภรรยาวิ่งออกมาเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องแต่ผู้ชายคิดว่าเป็นผีเขาจึงพุ่งเข้าทำร้ายเธอแทงเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความหวาดผวาพอรู้ตัวจริงๆก็สายเกินแก้ภรรยาได้หมดลมหายใจไปแล้วด้านหมอเองก็นั่งอยู่ในห้องลับเตรียมหยิบขวดน้ำตาที่ชอบที่สุดขึ้นมาดูแต่ทันใดนั้นผู้ชายคนนั้นก็บุกเข้ามาด้วยความโกรธเกรี้ยวเขากล่าวหาว่าหมอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ภรรยาเขาตายก่อนพูดว่าถึงตาของแกที่จะเจอฝันร้ายบ้างแล้วเขาผสมขวดน้ำตาทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วดูดใส่กระบอกฉีดยาจากนั้นฉีดเข้าไปในดวงตาของหมอเพียงชั่วพริบตาภาพสยองนับไม่ถ้วนก็ระเบิดขึ้นในสายตาเขาหมอชักกระตุกกรีดร้องดิ้นทุรนทุรายความเจ็บปวดเกินจะทนไหวสุดท้ายเขาหยิบของมีคมแทงเข้าไปในดวงตาอีกข้างของตัวเองและกลายเป็นคนตาบอดไปตลอดกาล